หลายคนถามว่า อะไหล่ รถเกี่ยวข้าวแทมโก้ ที่ เอามาขายและที่สาขานะครับ เอาไปขายเป็นอะไหล่เกรดเดียวที่ติดตั้งมาในตัวรถเกี่ยวข้าวหรือเปล่า วันนี้ ตอบทุกคนทุกท่านเลยนะครับว่าอะไหล่ ที่เรานำมาขายตามสาขาต่างๆ ศูนย์บริการต่างๆนะครับ ของแทมโก้เป็นอะไหล่แท้ที่ติดตั้ง ในตัวรถเกี่ยวและที่นำมาขายเป็นเกรดเดียวกันอย่างแน่นอน และที่สำคัญครับอะไหล่แทมโก้บริการอะไหล่แท้ สินค้ามาตรฐานไม่มีเกรดรอง ไว้บริการสำหรับลูกค้าอย่างแน่นอน เพราะฉะนั้นจะซื้อ ที่ศูนย์บริการไหนนะครับ อะไหล่แท้ ของแทมโก้ที่ติดตั้งมาในตัวรถเกี่ยวเป็นเกรดเดียวกันอย่างแน่นอนครับ